When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm
พี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนอีกแล้วพาเข้าครัวคือเก่า มื้อนี้สิเฮ็ดสปาเกตตีให้กินเด้อพี่น้องอยากกินดนแล้วนะ หลานก็อยากกิน ของมักเด็กน้อยเนาะ อ่ามีหมูสับ กระเทียมไทยเนาะหอมใหญ่มะเขือเทศคือเก่ามักเล่นบ้านเรา ของมีน้ำมันงาเหล้าจีนน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว น้ำมันข้อยใช้น้ำมันพืชน้ำมันองุ่นเด้อพี่น้องเพราะว่าน้ำมันมะกอกบ่ได้ออกไปซื้อนะ บ่ได้ออกไปใส่ ซอสมะเขือเทศ พริกไทยเบิ่งเบิ่ง ข้อยสิเบิ่งยี่ห้อ เบิ่งเพิ่นให้ต้มจักนาที โอ้ตัวนี้ให้เก้านาทีเนาะเป็นบางยี่ห้อเด้อพี่น้อง บางยี่ห้อก็ สิบ สิบห้าเนาะ ไปเราไปเตรียมตัวต้มสปาเกตตีเนาะต้มเส้นก่อน พี่น้องเดี๋ยวเรามาต้มเส้นกันเนาะ ใส่เกลือลงไปจักหน่อยเด้อพี่น้องนะ ต้มตามที่เขาบอกเนาะ จั่งใดก็ให้มันสุกหั้นแหละเนาะพี่น้องเก้านาทีบางครั้งมันตามเขามันก็บ่ค่อยนั่นเนาะ ต้มแล้วแล้วก็ให้อ่าเซอะขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำเนาะพี่น้อง แต่ว่าต้มแล้วข้อยสิไปนอกน้ำเย็นเด้อ เส้นมันจั่งสิอยู่ตัวหั้นนะ แล้วก็ พอมันสะเด็ดน้ำแล้วข้อยสิเอาน้ำมันงาน่ะ คลุกๆๆเพื่อบ่ให้เส้นมันแบบเป็นก้อนบ่ให้มันเกาะกันให้มันหอมให้มันนุ่มเนาะ พี่น้องเส้นนิ่มแล้วเด้นี่ ต้องต้มมันนิ่มๆมาค่อย เห็นบ่ อืม เดี๋ยวข้อยจะไปผ่านน้ำเย็นเนาะ พี่น้องอันนี้ก็คือเส้นที่ข้อยลวกแล้วเนาะ เหนียวเหนียวพี่น้องนุ่มๆแล้วข้อยสิมาอั่นคลุกน้ำมันงาจักหน่อยให้มันหอม บ่ให้เส้นมันเป็นก้อนเนาะ มืดบ่พี่น้องข้อยว่ามันมืดๆเด้อเนาะ อืม กะเอาเนาะใส่บ่หลายดอก พอแล้วส่ำนี้ ก็คลุกไว้ ถ้าว่าซั่นเส้นมันสิเป็นก้อนพี่น้อง ถ้าบ่มีน้ำมันงาก็ต้องเป็นน้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันมะกอกเนาะ แต่ว่าอันนี้น้ำมันงาก็มันก็เข้ากันดีมันหอมหอม เห็นบ่พี่น้องเส้นเหนียวนุ่ม หอมกลิ่นน้ำมันงา แล้วไปผัดเครื่อง อันนี้ก็ที่หั่นไว้เนาะได้เรียบร้อยแล้ว มักเล่นนี่ข้อยเอามีดออกเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็สับ หอมใหญ่เครื่องแน่นเลยล่ะ เทียมเป็นจีบนั่น หมูสับคือเก่าเนาะ ไปเฮาไปเตรียมตัวผัดกัน
ขอมือดีกว่าค่ะ ไม่ถนัดนะคะขอมือเผื่อมันมีรสชาติจางๆมันจะได้เค็มกับมือพอดี
พี่น้องกระทะฮ้อนแล้วบัดนี้ กระทะฮ้อนแล้วเขาจะเอาน้ำมันเอ้ยเอากระเทียมลงก่อนเด้อ ผัดให้มันหอมๆเนาะ ใส่น้ำมันหลายเติบเลยพี่น้องเพราะว่าไอ้ เครื่องมันหลายอ่ะนะ พอมันหอมแล้วเขาก็สิเอาหอมใหญ่ลงหอมใหญ่ที่หั่นไว้ ลงไปผัดให้มันหอมๆนำกัน หอมใหญ่ค่อยๆผัดไปมันนิ่มเนาะพี่น้อง ผัดไอ้หอมใหญ่ก็กระเทียมมันหอมแล้วก็เอาหมูสับลงนะพี่น้อง ค่อยๆผัดไป ผัดหมูเลอะมันนั่นเราค่อยก็สิใส่อันนี้ลงพี่น้อง มะเขือเทศเนี่ยของหมักนะใส่หลายๆ แล้วเสียงดังพี่น้องเอ้ย พัดไปอีกจักหน่อย หอมหอม ใส่ซอสมะเขือเทศเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ซอสมะเขือเทศเขาก็ใส่ตัวนี้ ใส่หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยคือบ่ลง ใส่อีกพี่น้องเอ้ยบ่พอข้อยมักใส่ได้หลายไหม สปาเกตตีนี่ ใส่ขวดหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ไอ้ น้ำหอมแดงเอ้ยน้ำหอมใหญ่น้ำมะเขือเทศมันออกเนาะพี่น้อง กำลังคลุกคลิก ปรุงกันเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำมันหอยเนาะ ใส่บ่ฝ่าวลายเด้อพี่น้องเอ้ย ซีอิ๊วขาว โอ้ยน้ำมันหอยเอ้ยน้ำมันหอยมันถือกอันนี้ฮ้อนๆจะมันหอมเนาะ อันนี้ซีอิ๊วขาว น้ำตาลเนาะน้ำตาลทรายเนาะ ใส่ซองสอนพี่น้องตัดให้มันออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยเนาะ สปาเกตตีนี่บ่สมควรใส่น้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะเขาต้องใส่เกลือมันจั่งแบบกลมกล่อม ถ้าน้ำแห้งก็เติมเนาะพี่น้อง ใส่พริกไทย พริกไทยขาดบ่ได้เด้อพริกไทยใส่หลายแหน่จักหน่อย ผัดทุกอย่างมันนิ่มสักเอ่อ เปิดไฟอ่อนๆเคี่ยวไปสักสามสิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะ ก็แล้วละ พี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วข้อยก็สิตบท้ายด้วย เหล้าจีนจักหน่อยเนาะ เหล้าจีนนี่เรามาใส่ตอนที่เราเฮ็ดเรียบร้อยใส่บ่หลายดอกพี่น้อง ใส่พอหอม เหล้าจีนคือเหล้า เพื่อสุขภาพเนาะ อืมหอมหอมพี่น้องเลย เหล้าจีนเฮ็ดกับข้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วข้อยก็สิราดใส่จานสปาเกตตี้ เอาบ่จักจานพี่น้อง หอมไม่หอยได้เนาะ ร้านก็มายืนเฝ้าอยากแห้งร้านกันพี่น้องกินนำกันบ่จ้า หอมหอมเนาะพี่น้องเนาะแซ่บแซ่บ พี่น้อง กินนำกันเด้อจ้า สปาเกตตี้ ผสมเหล้าจีนน้ำมันงาเนาะ หอมหอม กินนำกันเด้อจ้าเด้อ ไปละบ๊ายบายว่างๆเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายสบายดีสวัสดีจุ๊บจุ๊บ
Bye.